สวัสดีครับ ในชุดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาสอนการดูว่า controller นะครับคุยกับเซนเซอร์ยังไงบ้างนะครับ ก็ protocol หลักๆที่จะใช้นะครับ ก็จะมี Digital Read Digital Write Analog Read Analog Write แล้วก็ PWM แล้วก็ I2C นะครับ แล้วก็ Software Serial Hardware Serial นะครับ ก็ที่ใช้หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็จะมี 420 มิลลิแอมหรือว่า Modbus พวกนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราติดไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดคลิปนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำในชุดของ 420 Modbus หรือ protocol ตัวอื่นๆอีกนะครับ ก็สามารถพิมพ์ข้อความมาบอกหรือสอบถามกันได้นะครับ ถ้าเกิดมีคนสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทำคลิปสอนดูนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับ ในคลิปนี้ก็ overview ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเริ่มลุยกันเลยนะครับ ว่าตัว protocol ที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยนะครับทำงานยังไงและใช้งานยังไงได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ